จุดเริ่มต้นนะฮะ เกิดจากการที่เรามีเวลาว่างก่อนไปเรียนป.โทนะคะ ก็เลยบอกเพื่อนไปว่าถ้ามีออกกองที่ไหนก็เอ้ยบอกได้เลยอยากไปไม่ specific วงว่าจะเป็นวงไหน ตอนที่เพื่อนทักไลน์มามันก็เลยง่ายมาก ก็คือไปนั่นแหละ ก็แค่ถามไปอย่างนั้นแหละว่าเป็นวงไหนวงอะไร แต่คำตอบในใจก็คือตอบไปตั้งแต่มันทักมาแล้ว ในส่วนของงานที่เราไปช่วยเขาวันนี้นะคะ เป็นงานของ productiondesign นะคะ ซึ่งเราไปเป็น assistant ก็คือไปช่วยนั่นแหละ ไปช่วยจัดช่วยยก ซึ่งในส่วนของงานดีไซน์เพื่อนเราได้ดีลจนจบแล้ว Production designers are responsible for overseeing the overall look and feel of a production, working with a team that creates the props, graphics and sets, and managing department that scouts filming or production locations. ที่ Middle House เป็นบ้านที่ให้เช่าถ่ายทำ MV เป็นสตูดิโอถ่ายภาพแฟชั่นต่างๆ อยู่แล้วนะคะ
ไปไหนเธอก็ไปแค่เรากลับพร้อมกัน
ด้วยความตื่นเต้นนะคะ เราไปถึงไซต์ก่อน เป็นคนแรก พอเราเข้าบ้านได้ก่อน มันจะมีเรากับน้องอีกคนหนึ่งน้องของทีม แอฟโฟก็มาช่วยทำสิ่งที่ทำได้ก่อนก็คือทำอะไรเบาๆ เช่นยกเก้าอี้ลงมาจากชั้น2 สลับพรมผืนใหญ่ แล้วก็เก็บพวก prop อะไรต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ brief หรือว่าดีไซน์ที่พวกเขาได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกนะคะย้ายเฟอร์นิเจอร์เสร็จค่ะก็เริ่มตกแต่งฉากก็คือใช้แผ่นลามิเนตลายไม้แปะบนเทปสีฟ้า painter tape นะคะมันเป็นเทปที่แบบว่ามันจะไม่กินไม่ลอกสีผนังอะม่านสุดแซ่บนะคะก็ตัดเย็บ <laughs> ไม่ใช่ตัดกันหน้างาน ก็วัดระยะกันหน้างานเลย แล้วก็เราไม่เย็บให้เสียเวลาอยู่แล้วนะฮะเราใช้การแม็กเข้าไปนะคะตรงหัวแล้วก็ร้อยถ้วยมาม่าสุด cute นะคะทีม แอฟโฟนางน่าจะทำกราฟิกเองนะคะแล้วก็แปะ manual โดยดิฉันเองนะคะแล้วเราก็แยกไอ้มาม่าไว้เนาะก็เอาไว้ต้มให้พี่โทโมะทานบนฝามันก็จะเป็นเนื้อเพลงด้วยนะคะเนื้อเพลงเจ้าชู้ในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่น พอเซตชั้นหนึ่งเสร็จทีมงานก็เริ่มมาแล้วก็จุดไหนที่ทำงานได้ก่อนเช่นภาพนิ่งในโซนของ living room นะคะเขาก็จะเริ่มถ่ายกันก่อนเลย ส่วนทีมเราก็เริ่มย้ายขึ้นไปชั้น 2 แล้วไปเตรียมเซตต่อนะคะ เราจะเริ่มเห็นฉากโซฟาอันนี้ ซึ่งลึกภาพจริงๆ คือมันเป็นเตียงอยู่นะคะ queen size ที่ตอนที่เรามาถึงตอนแรกเราจะยกกันไม่ไหวหรอกมีผู้หญิงแค่ 2 คน จนเพื่อนๆมาแล้วก็ได้อุปกรณ์วิเศษก็คือล้อเลื่อนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะไปด้านหลัง แล้วก็เซตฉากรีดม่านใดๆนะคะโดยคุณน้อง ระหว่างที่ท่านอื่นทีมกล้องเซตไฟต่างๆ ทีมดิฉันที่เซตเสร็จแล้วก็เลยยืนให้กำลังใจด้วยการเต้นด้วย mood ของความเป็นปาร์ตี้ต่างๆนะคะในก็สีสันก็สด แต่ว่าในภาพรวมก็จะดูออกมาแบบ warm เนาะแล้วก็ไอเทปสีนี่นะคะก็ติดกันอย่างประณีตเหลือเกิน ค่อยๆแปะทีละเส้น แล้วมันก็จะมีตรงส่วนที่เห็นที่เป็น long take เนาะก็คือตามราวบันไดแล้วก็อัดไม่เผื่อใจตอนเก็บเลยจ้ะ ระหว่างรอนี่ก็ไม่ได้มีอะไรที่major ที่ต้องไปจัดการและก็จะคอย support ว่า บางมุมบางจุดต้องการเติม prop เติมอะไรไหม เราก็จะคอย support กันตรงนี้นะ ถามว่าออกกองครั้งนี้happy ไหม happy และอร่อยมากนะคะ ของกิน support ในกอง แล้วก็มีน้ำ โกโก้ ชาเขียว ชานมต่างๆ จาก food support ของ TKP นะคะ พอถ่ายเสร็จนะคะพี่ๆแต่ละทีมแต่ละส่วนก็เริ่มเคลียร์ตัวเองและทีมกล้องทีมอะไรเงี้ยเราก็เช่นกันเริ่มยกของเก็บเข้าที่เหมือนยูเล่น photo hunt นะที่ต้องคืนให้หมดทุกอย่าง แล้วคือพี่ๆ TKP ก็คือน่ารักมาก ระหว่างที่พวกเราเก็บกวาดไปก็จะแบบมีเข้ามาถามว่าให้ช่วยกวาดไหมช่วยเก็บไหมเราก็แบบไม่ต้องไม่ต้องอะ
Yes!
จบไปแล้วกับ One Day Experience ที่ สนุกมาก มันไม่ได้แบบว่าใช้แรงงานยกอะไรขนาดนั้นเนาะ มันเป็นส่วนของ MV สั้นๆ แล้วก็มาช่วย แล้วก็มาดูการทำงานของฝ่ายต่างๆ อะไรอย่างนี้ ขอบคุณเพื่อนแองจี้และคุณเพื่อนจาก a f o g a t o ที่ชวนมาอยู่ในบรรยากาศที่สนุกสนานแบบนี้นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นฝาก subscribe ด้วยฮะ Bye.